เริ่ม
อันนี้เราทาสีจริงนะครับ อันนี้เพิ่งรอบแรกครับยังยังจะมีรอบสองอีก เพราะสีจริงมันจะแห้งช้ากว่าสีรองพื้นนะจ๊ะ เวลาคน นั่นน่ะ สีจริงจะแห้งกว่าเอแห้งนานกว่า อันนี้เพิ่งรอบแรกครับ เดี๋ยวเจอรอบสองอีกรอบนะครับ เพราะว่าผมต้องไปทำงานอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวต้องรีบทาทาก่อน
วันนี้ช่างสำราญมาจากพิจิตรเลยนะครับ อันนี้เป็นสีอะไรอ่ะ
เอาสีดำสีด้านด้านครับ ดำด้านนะจ๊ะ สีดำด้านถ้าเกิดคนถูกใจก็ แต่อันนี้เพิ่งรอบแรกนะจ๊ะอย่าเพิ่งตกใจถ้าเกิดรอบสองจะสวยกว่านี้นะจ๊ะ
อายุหน้าช่างอะไรหน้าช่างอ่ะ ช่างติดสนใจติดต่อต่อเติมบ้านได้ ช่องทางไหนอ่ะ
ช่องทางไหนก็คือติดต่อคือไปช่องไอ้ ไอ้สมมอสนะครับ นิคมครับนิคมช่างนิคมครับ